ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยนะครับหลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะซึ่งในวันนี้นะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์แนวทางหวยฮานอยนะครับงวดประจำวันที่ สิบสอง มีนาคม หกแปด นะครับ งวดวันพุธเนาะ ส่วนงวดที่ผ่านมานะครับ งวดวัน อังคารเนาะวันอังคารที่ผ่านมานะครับสูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ รู้สึกว่า กลุ่มตัวเลขที่วางนะครับ จะเป็น กลุ่มที่หลุดไปเนาะแต่ว่าตัวเลขในตารางเนี่ยนะครับ ตัวเลขในตารางเนี่ยจะ รู้สึกก็จะมาประมาณสามคู่เนาะนอย นอยเฉพาะกิจนี่มาสองคู่เนาะก็จะมี บนเนี่ยสองสี่นะครับล่าง เจ็ดห้านะครับ แล้วก็ นอยพิเศษเนี่ยก็มา สองคู่เหมือนกันเนาะ ก็จะมาบนบน เก้าแปดเนาะล่างก็จะเป็นเก้าศูนย์เนาะ ท่านที่จับชุดเพิ่มเติมเนาะก็อาจโชคดีกันเนาะส่วนหลักร้อยที่ให้ไปเนี่ยนะครับ มาสามนอยเลยเนาะก็คือสอง สองจะมานอย พิเศษ ปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับ ท่านที่ นำไปวางตรง ตัวเลขที่ตัวเองชอบก็อาจจะได้สามตัวไปด้วยเนาะ ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยกันละกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ สิบสอง มีนาคม หกแปด นะครับลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับ
มาดูตัวเลขในตารางกันนะครับหลังจากที่ลุงตั่นได้ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะนำผลลัพธ์มาลงในตารางตรงกลางนี้นะครับงวดประจำวันที่ สิบสอง มีนาคม หกแปด นะครับผลลัพธ์ที่ได้เนาะแถวที่หนึ่งนะครับ ได้ ได้สองเนาะ
แถวที่สองได้ศูนย์นะครับ อ่าแถวที่ สามได้เจ็ดนะครับแถวที่สี่ได้ห้าเนาะ อ่าต่อไปก็ จะเอาผลลัพธ์ไปบวกลบหนึ่งเพื่อจะลงในตารางซ้ายขวานะครับ สองเนาะฝั่งนี้เป็นสามนะ ฝั่งนี้เป็นหนึ่งนะครับศูนย์ ศูนย์แล้วก็หนึ่งนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นเก้านะครับเจ็ด เจ็ดแล้วก็แปดนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นหก นะครับ ห้า ห้าแล้วก็หกนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น สี่ อ่าก็ได้มาครบทั้ง สองช่องนะครับ ต่อไปก็จะมาหาเลขเด็ดเลขรองนะครับซึ่ง เลขเด็ดเลขรองลุงตั่นก็จะพิจารณานะครับตัวเลขในตารางที่อยู่ใน ตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับงวดประจำวันที่ สิบสองมีนาคมหกแปดนะครับลุงตั่นให้เด่น เด่นหนึ่งนะครับรองหกนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ชอบ หนึ่งรูดหนึ่งนะครับชอบหกรูดหกนะครับ ทีนี้ก็มาดู ชุดสองตัวนะครับชุดสองตัวลุงตั่นก็จะเอาผลลัพธ์เนาะจับคู่วางเป็น ชุดสองตัวให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับโดยจะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปนะครับเริ่มต้นที่คู่นี้เลยนะครับก็คือ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ด หนึ่งสอง หนึ่งเก้า สามศูนย์เนาะ หกหนึ่ง หกสี่ หกหก เจ็ดห้า แปดหนึ่งเนาะ อ่า ก็ได้มาครบทั้งสิบชุดสิบคู่นะครับ ต่อไปก็จะมาพิจารณานะครับกลุ่มตัวเลขที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดเมื่อเทียบสถิติสามสิบงวดที่ผ่านมานะครับโดยจะใช้ผลลัพธ์ในตารางเป็นตัวเทียบนะครับซึ่งลุงตั่นจะ เน้นให้หรือว่าวงให้ครึ่งหนึ่งของจำนวนตัวเลขที่วางนะครับ คู่แรกนะครับ ลุงตั่นมองไปที่แถวที่หนึ่งที่สองเนาะเป็นคู่ ขวาเนาะเยื้องมาตรงกลางนะครับลักษณะนี้ก็คือหนึ่งสองนะครับ ต่อมาก็เป็น แถวที่หนึ่งที่สองเหมือนกันเนาะเป็นคู่ ขวาเยื้องมาตรงกลางนะครับลักษณะนี้ ก็คือสามศูนย์นะครับ ต่อมาก็เป็นแถวที่ สองที่สามนะครับ แถวที่สองที่สามเนี่ยเป็นคู่ ซ้ายเนาะ ซ้ายไปขวาลักษณะนี้ นะครับก็คือหกหนึ่งเนาะ อ่า ต่อมาเป็นแถวที่สามที่สี่นะครับ แถวที่สามที่สี่ก็ ซ้ายไปขวาเหมือนกันนะครับลักษณะนี้นะครับก็คือ หกหกนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคู่เป็นแถวที่สองที่สามนะครับ เป็นคู่ คู่ขวาเนาะ ลักษณะนี้ แปดหนึ่งเนาะอ่าก็ได้มา ครบเนาะ อ่าทั้งห้าคู่นะครับจากสิบคู่นะครับ อ่าตัวที่ลุงตั่นเน้นให้หรือว่า วงให้ก็คือตัวที่มามากกว่าหนึ่งครั้งครับเมื่อเทียบ สถิติ สามสี่งวดที่ผ่านมานะครับ แต่ทุกตัวที่ลุงวางไว้ให้มาหนึ่งครั้งนะครับ อ่าทีนี้มาดูหลักร้อยเนาะ สำหรับท่านที่ลุ้นสามตัว ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับกรณีที่ชอบชุดสองตัวคู่ไหน ก็นำไปวางเป็นหลักร้อยลุ้นสามตัวได้นะครับซึ่งงวดที่ผ่านมาเนี่ยถือว่า หลักร้อยที่ลุงให้ไปเนี่ยมา สามหน่อยเลยเนาะก็จะมีหน่อย พิเศษปกติ วี ไอ พี นะครับ วันนี้ก็เช่นเดิมนะครับลุงตั่นให้ ให้หกเนาะ หกกับเก้านะครับเป็นหลักร้อยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ มองเนาะมองผลลัพธ์นะครับแล้วก็กลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจนะครับจากสูตรนะครับ ที่ได้รับชมไปเนาะ ในการวางตัวเลขนะครับ ถึงแม้ว่าผลลัพธ์ในตารางเนี่ยจะไม่เหมือนกันเนาะแต่ก็อาจจะมีตัวที่ใกล้เคียงกันเนาะ ก็มี ตัวเลขที่จะสามารถจับคู่เบิ้ลให้กับพี่น้องได้รับชมกันได้เนาะแต่ก็ต้องเทียบสถิติก่อนนะครับว่าจะตรงกับตำแหน่งหรือไม่นะครับซึ่งหลังจากที่มีการ เทียบสถิติเรียบร้อยแล้วเนาะลุงตั่นก็วางเบิ้ลไว้ หนึ่งคู่เนาะ ก็ตรงกับสถิติด้วยนะครับก็คือหกหกนะครับ กรณีที่ผลลัพธ์ ออกมาในลักษณะนี้เนาะก็มีโอกาสมาเบิ้ลได้เช่นกันนะครับก็ ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่ ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะ เหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ